เรื่องย่อนวนิยายอารยธรรมระดับหนึ่งเป็นนักล่าจักรกลอารยธรรมที่สองคือการหลอมรวมของเซอร์จีอารยธรรมระดับสามคือพวกเร่ร่อนระหว่างดวงดาวอารยธรรมระดับที่สี่คือฟิวชั่นแอดเซนเดอร์อารยธรรมระดับห้า เป็นผู้เปลี่ยนใบมีดอารยธรรมระดับหกคือผู้กอบกู้โบราณอารยธรรมระดับเจ็ดคือผู้สร้างยักษ์อารยธรรมระดับแปดเป็นผู้แสวงหาความพิศวงอารยธรรมระดับเก้าเป็นศัตรูกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอดีตครอบงำโลกเสมือนจริง อนาคตคือผู้สร้างจักรวาลยูโทเปีย